เออสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Titan tv Channel เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมสะพานกระจกนะฮะ โหสเต็ปการโดดยังไม่ดีเลย อืมต้องเอาใหม่อีกรอบ หืมกระจกนี้มันมันมีสองข้างอะ อืมตอนแรกก็แพ้แล้ว อืม เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ผมผ่านได้เลย โอเคข้ามไปตอนที่ผมผ่านได้ สรุปนะครับผ่านไม่ได้ครับต้องมาเริ่มเกมใหม่ เฮ้ย เฮ้ย ตัวแบกเพื่อนที่แท้จริง ผมก็ต้องรีบไปต่อนะ โอเค โอ้ยตัวเพื่อนโอ้โอ้โอ้ จะกระโดดไปทำไมตรงนั้น ผมน่าโชคดีนะมั้ง เอ๊ะ ไม่โชคดีเลย สเต็ปการโดดมีตอนนี้ได้อยู่นะแต่ว่า สเต็ปการโชคนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เว้ย ผมไปซ้อมแป๊บนึงนะโอเค รอก่อนนะ โอเคซ้อมเสร็จแล้วนะครับก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว คือจุดเริ่มต้นเลยนะ เร็วสิเพื่อนอู้ skin ผมน่าจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า ก็อยากเปลี่ยนใส่ชุดสีดำนะ เพราะวันนี้ผมใส่เสื้อสีดำนะ ไม่ใช่เรื่องเนี่ยผมพิมพ์มั่วๆเนี่ย โอ้โห จะต้องซ้อมใหม่ใช่ไหมเนี่ย หนึ่งนะ เลิฟนี้เพื่อนเก่งนะครับก็เลยได้นะ หู อะไรล่ะเสียสละไปเลย น่าเวลาเหลืออีกตั้งเยอะผมก็เลยต้องเสียสละไปนะ อะไรมันทำไมมันนับเร็วจังเลยไม่น่าเสียสละเลย แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ยยี่สิบสามวิ ใช่ผมแน่ใจมั้งผมแน่ใจ ทุกคนต้องไปทางนี้ ไปซ้ายไปขวาไปซ้ายนะครับแล้วก็ไปขวาแล้วก็ เอ้ามันจะตรงไหนเนี่ย เอ้ย ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะสรุปต้อง ซ้อมใหม่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกลับไปซ้อมต่อนะ <laughs> โอเคผมก็ได้ซ้อมมาเรียบร้อยนะครับเพื่อ คือเอามาทำไม เอามาเพื่อให้อร่อยเหรอ ผมไม่ชอบไอเทมนี้เพราะมันพาผมตาย แหละ นั่นแหละไอเทมนั้นแหละ นี่ เสียสมาธิ อืม อืมไอ้สีเขียว แหวะ อุ้ยสเต็ปการโดดนี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ถ้าเล่นแบบเต็มฉากน่าจะไม่ไหวนะ อืม อืมผมผมต้องเปลี่ยนหน้าตาก่อนใช่ไหม อันไหนดีนะ อยากให้ผมเปลี่ยนหน้าตาไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยววันหลังผมเปลี่ยนหน้าตาระหว่างหนึ่ง สอง สามสี่ห้านะอยากให้เปลี่ยนไหน โอเคไปเลยนะ น่าจะมีคนเลือกเบอร์สองเยอะ อู้ หืมต้องซ้อมใหม่เลย บ๊ายบายโอเคซ้อมได้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ โหเสียงรถโคตรดังเลย อืมอืม อืม โอเค เดี๋ยวพิมพ์คอมเมนต์ก่อน ผมก็ได้พิมพ์คอมเมนต์เรียบร้อยนะ ขวาของแท้ว่ะ ชื่อได้ไงวะ เฮ้ย จะเชื่อทำไมวะ รอบนี้ก็จะเป็น ขวาเสียสละบ้างแหวะ ไป ผมรู้วิธีนะก็ นี่แหละเวลามันชอบรับเร็ว มันเร็วกว่าแบบเออ วัดความเร็วอีกอู้ หรือเป็นภาษาอังกฤษก็สปีดดอน ไปเสียสละก่อนอู้ มือดีจัง ทำไมผมไม่อยากเสียสละแล้วอ่ะ น้ำหัวเอาแบบนี้ไหม เร็วเลยอ้าเฮ้ยเฮ้ยเขาโชคดีมากเลย ไหน ไหนคนที่จะเอาอีกอ่ะ เย้ หลังจากทำได้แล้วก็ พอแล้วนะครับ อืม บ๊ายบายครับ